อันนี้เนาะบางคนก็จะบอกว่า เอ้ย ก็จะเห็นบางอันก็จะเป็น CLABSI บางอันก็จะเป็น CRBSI อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็ถ้าเป็น CLABSI อ่ะของเราก็คือเหมือนที่มิน พูดไปก่อนหน้านี้เนาะก็คือเราอาจจะใช้ในการเฝ้าระวังการติดเชื้อ นะคะ แต่ว่าส่วน CRBSI อะค่ะ คือการพบเชื้อก่อโรคชนิดเดียวกันนะคะ ที่ส่งจาก central line เนาะแล้วก็จะส่งจาก catheter tip อะค่ะ ความยาวประมาณ 5 เซนนะคะ แล้วพบเชื้อเนาะ อันนี้เขาก็จะใช้วิธีตรวจแบบ quantitative นะคะ อันนี้แพทย์เขาจะใช้ในการ วินิจฉัยนะคะ อันนี้เรามาดูปัจจัยเสี่ยงในการเกิด CLABSI กันนะคะ ก็คือ 1 ก็จะเป็นผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลนานเนาะก่อนที่จะใส่สายสวนนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือการใส่สายสวนในระยะเวลานานนะคะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อบริเวณที่ insert site ค่ะบ่อยๆนะคะ แล้วก็พวกที่มีภูมิคุ้มกันต่ำผู้สูงอายุนะคะ ผู้ป่วยที่เป็น พวกมะเร็งนะคะ พวกที่มี autoimmune ไม่ดีอะค่ะ นะคะ อันนี้เป็นทาง potential route ของ infection ทำให้เกิด CLABSI นะคะ ก็จะมี 4 ตำแหน่งด้วยกันเนาะ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือมัน contaminate นะคะ ตั้งแต่ที่เราก่อนที่เราจะใส่ละนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ก็คือตรงบริเวณผิวหนัง อาจจะเกิดจากการ ใช้ ตอน ใช้ก่อนใส่อะค่ะ ที่เราต้องใช้น้ำยาทำลายเชื้ออาจ จะมีขั้นตอนอะไรที่แบบมันหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ 3 ก็คือ ตรง catheter hub นะคะตรงข้อต่อของ สายสวนต่างๆนะคะ ข้อ 4 ก็คือเกิดจากการ contaminate ในระหว่างที่เราผสมยา หรือว่าการให้สารน้ำหรือว่าเลือดต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็น 4 ทางนะคะ อันนี้ค่ะ ก็คือเราก็จะต้องมีแนวทางในการป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะที่สัมพันธ์กับการใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะ การล้างมือเขาบอกว่าเหมือนเมื่อเช้าที่มินพูดไปเนาะหัวข้อการล้างมือ ก็คือค่อนข้างสำคัญมาก มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ แล้วก็ทำง่ายประหยัดคุ้มค่านะคะ การล้างมือที่ถูกต้องก็คือต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่เนาะที่มี ส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ล้างยังไงล้างให้ครบ 7 ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ล้างตามหลัก 5 moment นะคะ แล้วก็ข้อ2นะคะการใช้อุปกรณ์ป้องกันนะคะก่อนที่เราจะทำหัตถการในการใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะ แพทย์อะค่ะจะต้องใช้เครื่องป้องกันอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก็จะมีหมวกแมสแว่นตา เสื้อคลุมนะคะแล้วก็ถุงมือปราศจากเชื้อนะคะต้องเป็นถุงมือปราศจากเชื้อเท่านั้นนะคะส่วนพยาบาลเนาะพยาบาลที่เข้าคู่อาจจะเป็น circulate อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแค่ถุงมือปราศจากเชื้อหมวกแมสนะคะแต่ว่าถ้าพยาบาลที่จะต้องเข้าไป ช่วยแพทย์ ตรงโซนผู้ป่วยอะค่ะก็อาจจะต้องมีเสื้อคลุมป้องกันด้วยนะคะ แล้วก็ตรงตัวผู้ป่วยอะค่ะก็คือจะต้องใช้ผ้าคลุมปราศจากเชื้อผืนใหญ่นะคะตั้งแต่ศีรษะจนจรดเท้า อันนี้ของเรากำลัง ทำเรื่องสั่งซื้ออยู่นะคะ แล้วก็ข้อ3ต้องใช้โคเฮกซิดีนนะคะ ในการ scrub ทำความสะอาดผิวหนังก่อนที่เราจะทำเนาะแล้วก็รอให้แห้งประมาณ30วินาทีก่อนที่เราจะแทงสายสวนนะคะ แล้วก็ ข้อระวังนะคะก็คือโคเฮกซิดีนน่ะห้ามใช้ในอายุ ที่น้อยกว่า2เดือนนะคะก็คือถ้าน้อยกว่า2เดือนน่ะเราจะให้ใช้โปวิโดนไอโอดีนแทนนะคะ เขาบอกว่าโคเฮกซิดีนมันจะมีส่วนที่มัน ทำลายผิวหนังนะคะเขาก็เลยจะไม่ใช้ในเด็กที่อายุน้อยกว่า2เดือนนะคะ แทงนะคะอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแพทย์เขาจะพิจารณาเนาะตำแหน่งที่เหมาะสมอะค่ะเขาให้พิจารณาใช้อะค่ะตรง subclavian vein เป็นตำแหน่งแรกนะคะหากทำได้หรือว่า internal jugular vein ควรที่จะหลีกเลี่ยง femoral vein นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมถึงต้องหลีกเลี่ยงเนาะอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่เขาตรงตำแหน่งอะค่ะว่าตรงไหนอะ ติดเชื้อมากกว่ากันนะคะก็คือ femoral vein นะคะมันทำให้เกิดการติดเชื้อ สูงถึง 15.7% นะคะรองลงมาก็เป็น internal jugular vein แล้วก็ subclavian vein นะคะเขาก็เลยแนะนำให้ แทงตรงบริเวณ subclavian vein เป็นตำแหน่งแรกนะคะ อัตราของพยาบาล กับคนไข้ก็ค่อนข้างมีผลนะคะ ในการที่ดูแลคนไข้เนาะเขาบอกว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมก็คือพยาบาล1คนต่อผู้ป่วย2คนนะคะใน ICU นะคะ ส่วนใหญ่ central line ก็จะใส่ใน ICU เนาะ อันนี้เป็นของ อันนี้คือเราทำทุกวันเนาะก็คือ catheter dressing นะคะในผู้ป่วยที่ ใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะก็คือวันแรกเนาะถ้าเราแทงวันแรกอะค่ะเราจะไม่ได้ติด Tegaderm แบบนี้เนาะ มีใครรู้บ้างว่าเพราะอะไร ไม่มี แรกอ่ะเราจะแนะนำให้ใช้ ตัวที่เป็น Fixomull อะค่ะเพราะว่าวันแรกที่แทงเนาะมันอาจจะเกิดการ bleed ได้นะคะเราอาจจะใช้ pressure นิดนึงค่ะแต่ว่าพอมันไม่ bleed อะค่ะหลังจากวันสองวันอะไรเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัว Tegaderm ได้ส่วนการ dressing อะค่ะเราจะ dressing ด้วย chlorhexidine นะคะ ถ้าไม่เปียกไม่แฉะหรือว่าไม่ bleed อะไรอะค่ะก็แนะนำให้ทำแผลทุก2วันนะคะแล้วก็ปิดเป็นตัว Tegaderm ตัวนี้ค่ะแต่ว่าถ้ามันมีแฉะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีน้ำมีสิ่งคัดหลั่งอะไรที่มัน leak ออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถ dressing ได้เลยค่ะแต่ว่าสำหรับตัวที่มันเป็นตัวที่มีส่วนผสมของ hexidine นะคะเขาจะเรียกว่า transparent dressing ค่ะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่มีส่วนของ chlorhexidine อยู่แล้วอันนี้เขาแนะนำว่าก็ให้เปลี่ยนประมาณ 5-7 วัน ประมาณนี้นะคะแต่ของที่โรงพยาบาลเรายังไม่มีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำแผลอะค่ะถ้าเป็นแผล central line อะเราสามารถ ใช้ถุงมือที่เป็น disposable glove ได้แต่ถ้าเป็น แผลที่เป็น double lumen ที่ใช้สำหรับฟอกไตอะค่ะตรงนั้นนะคะแนะนำให้ใช้ถุงมือ sterile นะคะก่อนล้างแผลเราก็ต้องล้างมือก่อนเนาะล้างมือก่อนแล้วก็ใช้ถุงมือนะคะแล้วก็ทำแผลด้วย chlorhexidine ด้วยหลัก aseptic technique นะคะแล้วก็หลังทำแผลเสร็จก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ อันนี้นะคะถ้าสมมติว่ามีแฉะมีเลือดอะไรซึมอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเปิดแล้วก็ทำแผลเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่แฉะไม่อะไรไม่มีซีรั่มหรืออะไร leak ออกมาก็ทุก2วันค่ะ อันนี้เนาะเราก็จะพิจารณาทุกวันนะคะว่า ตรงมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไหมก็คืออาจจะต้อง discuss กับแพทย์เนาะว่าถ้าไม่มีความจำเป็นนะคะก็คือให้ถอดสายสวนถอดสายทันทีเนาะแล้วก็ ตรง hub อะค่ะเราแนะนำให้ใช้ chlorhexidine นะคะของเราอ่ะจะใช้เป็น 2% chlorhexidine in 70% แอลกอฮอล์เนาะ scrub hub อะค่ะตรงข้อต่อเวลาเราไปให้ยาให้สารน้ำพวกนี้ค่ะก็คือให้ scrub นะคะ มากกว่า5วินาที5วินาทีขึ้นไป5วินาทีขึ้นไปค่ะ วิธีการ scrub อะค่ะเราก็จะใช้สำลีเนาะที่ชุบ chlorhexidine นะคะหมุนตรงจุกอะค่ะที่เป็นข้อต่ออะค่ะที่เป็นรอยต่อออกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของdisinfection นะคะ แต่ว่าของโรงพยาบาลเรายังไม่มี เขาบอกว่าก็จะสามารถช่วยลดการเกิดการติดเชื้อได้นะคะ เซต IV ค่ะ เขาแนะนำว่าจะต้องเปลี่ยนทุก 96 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น antibiotic ของเราจะเปลี่ยนทุก 24 ชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าพวกเซตน้ำเกลือทั่วไปอะค่ะ ที่เป็น IVF อะค่ะ ก็คือแนะนำว่าให้เปลี่ยนทุก 96 ชั่วโมงนะคะ ของเราก็จะมี 1x ไปติดไว้เนาะตรงกระป๋องค่ะ ก็เพื่อเป็นการ alert เนาะ อันนี้ก็มีงานวิจัยอะค่ะ เขาบอกว่าการที่ใน ICU อะค่ะ เขาใช้น้ำยาที่ชุบ chlorhexidine นะคะ อาบน้ำในผู้ป่วยที่ on central line อะค่ะ สามารถลด CLABSI ได้นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกันยกเว้นอายุที่น้อยกว่า 2 เดือนเราจะไม่ใช้นะคะ แต่ว่าที่มากกว่า 2 เดือนขึ้นไปอะค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ในการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะ อันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะปรับปรุงนิดหน่อยแล้วก็น่าจะเอาไปให้แต่ละหน่วยงานนะคะ ของเราก็จะมีง่ายๆเลยค่ะ ล้างสวม ทาแทง ทบทวนดูแลนะคะ อันนี้ง่ายๆแล้วก็คือมีล้างมือเนาะ ล้างมือตามหลัก five moment แล้วก็ 7 ขั้นตอนนะคะ สวมอุปกรณ์ป้องกันก่อนใส่สายสวนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ทาเนาะ ทาด้วย 2% chlorhexidine in 70% แอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ แล้วก็แทงเนาะตรงตำแหน่ง แนะนำให้เป็นตำแหน่ง subclavian vein หรือ internal jugular vein แล้วก็ให้หลีกเลี่ยง femoral vein นะคะ แล้วก็เมื่อไม่มีความจำเป็นนะคะควรจะเอาสายสวนออกให้เร็วที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ scrub the hub นะคะ ก็คือให้ใช้ chlorhexidine scrub 5 วิขึ้นไปนะคะ หมดแล้วค่ะ
มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
มีใครสงสัยตรงจุดไหนไหมคะ
มีใครสงสัยไหมถ้าไม่มีใครสงสัย ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามได้ที่งาน IC นะคะ